ไปแล้วครับพอซิ่ง พอซิ่งไปไหนเอ่ย
ไปเล่นมันที่โฟมนะพอสไปละ
ว่า เด็กน้อยเล่นได้บ่
ได้
เดี๋ยวไป ไปเลยน้องพอดไปเลย โอ้น้องพอดครับ เปาพาน้องนี่กระเป๋าเปาไปนี่ก่อน ไปเล่นปืนกันเปา ไปเล่นปืนกันพาน้องไปเล่นปืนกัน อะไรมันเนี่ยอะไรมันเนี่ยน้องพอดไปเล่นปืนก่อน เล่นเลย โอ้ครับน้องพอดยิงปืนแล้วครับยิงปืนแล้วยิงปืนแล้วว้าว ว้าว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  พอดยิงปืนกับพี่เปาครับ น้องพอดยิงเลยยิงเลยยิงยิงยิง โอ้ครับพอซิ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวฝนจะตกแล้วเนี่ยน้องพอด ฝนตกแล้วอะไรกันครับเนี่ย ไปเปาน้องนะเปา ไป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  ไปแล้วครับนี่ครับสวนเล่นครับอะไรกันครับเนี่ยฝนตกหนักมากเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อน้องพอดผจญภัยมา ไป ว้าว ว้าวซาลาเปาไปก่อนแล้วครับ ไปอะไรเนี่ยน้องพอด ซาลาเปาไปก่อนแล้ว ว้า ตรงนี้คนเยอะมากเลยครับ น้องพอดยืน
ไปอยู่ว่าอยากเอาจะได้เลยกินแดง
โอเคยืนนี่ก่อน นี่ครับพอซิ่งครับ ไปฝนตกมาฝนตกมา ต่อคิวกันลูกต่อคิวก่อน น้องพอดต่อคิวกันครับ ไปเลยเดี๋ยวให้พี่ไปก่อนให้พี่ไปก่อน นะครับน้องพอต่อคิวเล่นน้ำครับ
สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอาไปน้องพอดไปแล้ว ไปเลยดูน้องพอดครับโอ้โหอะไรเนี่ย
ทำไมไม่ได้นี่
ทำไมไม่ไหล
ทำไมไม่ล่ะ ไหนดิ
ไปแล้ว โอ้ยชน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  โอ้ วอจิ้งทำไร ว้าว เหนียวเลยเหนียวเลย เหนียว เดี๋ยวเลย ไม่ยานเป็นไงครับ พอดเอาเบื้องน้ำพอด โอ้ ไปอยู่ตรงน้ำเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปกับไอ้อ้อนแล้ว นี่ครับน้องพอดอยู่นี่ น้องพอดอยู่ไหน น้องพอดอยู่ไหน เป็นไงไม่อ้อนครับหนาวไหม พอดมาเข้ากล้องเร็ว น้องพอดไม่อยากกลับบ้านเลยครับโอ้ บรรยากาศรอบๆครับไปเลยน้องพอดไปเลย ว้าวหานี่ก่อนที่ละพ่ออยู่ ภาพจะไม่นี่เท่าไหร่นะครับ ว่าเหมือนฝนตกหนักมากเลยครับ ตอนพาลูกขึ้นไป ไปน้องพอดขึ้นไปข้างบนไปเดี๋ยวพ่อตามไป
ไปเลย
อ่า อ่า
ไปด้วยเปล่า
น้องพอสไปเล่นปืนก่อนน้องพอส น้องพอสยิงปืนก่อนลูก ไปยิงปืนก่อน ว้าว พอสยิงปืนก่อน ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว
เป็นยังลูกเป็นยัง
ไปเลยแม่อ้อนพาไปเลย ไปอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยฝนตก อะไรครับเนี่ย อ๋อ พอซิ่งเป็นไงครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ว้ายพอซิ่งจะหลับแล้วไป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  ดูสวนสนุกครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้กระโถนยักษ์นะครับ มาแล้วครับน้องพอซิ่งจะไปแล้วครับไปเลย พอซิ่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับพอซิ่งไปแล้วครับ เออมาแล้วครับ อ้าว ว้าวอ้าว พัดพัดมาเตรียมสิพัด พัดจับลูก ทาเบื้องหน้ามันกระโดดลงมา พัดมาแล้วพัดมาแล้ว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  โอ้น้องพอซิ่งทำอะไรครับ น้องพอซิ่ง น้องพอซิ่งจะดับเพลิงว้าว น้องพอซิ่งเปิดเต็มที่เลย ไปแล้วไปแล้วว้าว น้องพอซิ่งเปิดน้ำอีกแล้วเว้ย ไป ไปพาไปคืนดี ฮะ จังวะ เช็คอินบ่าย 2กันปะ โอ้โอ้โอ้มา ว้าว เอาหมูยิงไหมยิงไหมเอาน้องพอดยิงใส่เพื่อนๆแล้วครับ โอ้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  ไปเลยกับลุงพศักดิ์ไปว้าวว้าวไปเลยไปเลยพอดยิงด้วย นี่พอดตัวนี้พอด นี่ตัวนี้เนี่ย
มา ลูกจะเดินจะไม่เดินนั่นน่ะ
ไปไปน้องพอดไปเลย พอดจะเล่นสไลเดอร์ครับ โอ้ ไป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  เนี่ย มานะครับพอสซิ่งกำลังมาครับ มาเลย พอสซิ่งอยู่ไหนนะพอสซิ่งอยู่ไหนนะ ว้าว พอสซิ่งสนุกไหมครับ ต่อไปอัญญาจะมาแล้ว
ฟองน้ำมันจะหายหมดแล้ว
โอ้พอซิ่งลอยน้ำเป็นแล้วครับโอ้
ไหน
พอซิ่งม้วนปะ
ม้วน
ครับตอนนี้ลอยน้ำมาเลยครับ ลอยน้ำเป็นแล้วครับ ไปหาเล่นดีกว่า ไปแข่งกันเลย
ไปถึงกันเมื่อไหร่กันนะ
ไปถึงก่อนพระชนะ พอจะถึงแล้วว้ารอเขาด้วยรอด้วย ว้า
ถึงกัน
เยี่ยมไปเลย
ได้ได้
สนุกไหม
สนุกมากเลยสีแดงนั้นน่ะ
รอ
ว้าวสีแดงคือความ
พอซิ่งกินอะไร
หิวเหรอ อันนั้นหิวเหรอคะ
พอซิ่งเล่นน้ำแล้วก็หิวครับ
เนี่ยน่ะอันนั้นว่าไม่เป็นเลนนุ่นเหรอเป็นชมพูนู่นเหรอ
ฝั่งนั้นน่ะร้อน ฝั่งนี้ใครก่อน
โอ้พอซิ่งหิวข้าวครับ กันเต็มเลยอ่ะทั้งไอติมทั้งเฟรนช์ฟรายอ่ะว้า
พอแล้วกินหลายแล้วโคกอ่ะ
พอแล้วลูก
หนูเอาให้กินหลายแล้ว
พอซิ่งแซ่บปะ
ทั้งสองมือเลย ทั้งไอติมทั้งเฟรนช์ฟราย
พอซิ่งกินแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
เขาจี้ไม่กราฟเขาจี้บอก
กลับบ้านเนาะ
แล้วว่าเราบอกกราฟได้หรอวะพ่อเราส่วนเมื่อหลายรอบแล้ว
จะเล่นน้ำบ่อือหืออือหือ โอ้โหยัดเลย
พอแล้วไม่ใช่ของเรา
ไปล้างปากได้นะ
อ๋อหยอก อู้สบายมาก
ไปล้างปากไหม
อ่ะกินแล้วแหละ จะซื้อคืน องนี้มันไม่กินพ่อมันซื้อมานานแล้วเนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวซื้อมาคืนเอาเนาะ
ว่าอันนั้นอันปรุงปันปันไป
แน่นอนอยู่ ฮะ นอนก็พอสองคนนี่แหละ ห้องเขาเป่าเป่าตัวนึง
แข็งลูกได้กินไม่ได้หรอก
พอซิ่งหิวข้าวครับว้าว
อันนี้แข็งออก
ว้าว
อันนี้
ใจเย็นพอใจเย็น
กินได้
นี่มันมี
พอซักเอาไอติมมานั่นพอซัก
แกนะ
เอาไอติมมา กินไปแล้ว
ร้อนกัน
อย่าง อย่าง สร้าง
ให้พ่อออกมา เอา
น้อยต้นกล้าตื่นแล้วพอ
เอาเนี่ย เนี่ย เอา เรื่องมา
ทำไมในหมวกน่ารักจังเลย
ชื่อลาซาด้าครับ
ไป อ้าปาก นะ เอา
ถ้าเกิดว่าเห็นเอาอะไรเราเลย
เอาคือของเขา
ถ้าเขาแอบเข้าใจกันได
เอาคือของเขา
เขาก็จะขายของเขาเนาะ
เพราะว่าเขากับตรวจกระเป๋าเนาะแต่ว่าบางคนก็ตรวจเต็มเต็มแก๊ส
เจ๊กับป้องน้อยเขาหาที่บาท
ยังไกลบ่ล่ะ
โลกกับป้อง 50 บาท
ยิงเอาไกลมันเอามันจะตอน
ไอ้คิวนี่แต่ กูเห็นกันนี่พอว่าไปสีเขียวสีเขียวแดงใช่ไหมเราไปตรงมุม เข้าไปตรงกลางเนาะ แล้วมันจะมีเขียวอย่าง เขียวแดงเขียวแดงว่าเขียวแดงยันไปกินเขียวแดงกันหมดเลย เอาเลย
พอซิ่งหิวข้าวครับไม่พูดไม่จาเลยครับ ไม่พูดไม่จาเลยครับ
ได้ ไปเลยนะไปไปลูก
ไปไป
ไปจะพาไปเล่นน้ำไป กินเร็วจะพาไปเล่นน้ำเร็ว มันหิวเขาด้วย นี่เล่นน้ำ
อะไร
อาจารย์แห่งกัน
คือไม่ถึง
พอแซ่บบ่พอด
เอาไอ้
หันหน้ามาพี่ได้ไหม
เดี๋ยวได้กินยังกินใส่ เขาดูด ร้านออนซื้อมาใส่คืน
โอ้พอดเบิ้งมีออนคือมันยังมา
ออมยันบ้านเลยไม่ออนซื้อมา
แซ่บ แซ่บแซ่บตา นี่นี่
ว้าวแม่ออนซื้ออะไรมา
เอากินเนี่ย
อะไรวะเนี่ยพอด
ว่าจะพาไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำบ่
อะไรวะเนี่ย
สุดยอดเลย กินคือตาแซ่บแต่ว่า
ไปตัวน้ำไป
เสือหิวเนาะ
อ๋อเราเรียกขึ้นแม่มีแต่พ่อแม่เราลากขึ้นเนาะ เราไปเรียกขึ้นให้กิน
กินเขาอยู่บ่ กินเขาอยู่บ่
เขาเลยให้วิดีโออยู่ด้านไหน
อันนี้
กินน้ำกันเนาะ
จะเป็นลม
พอสิ่งกี้ข้าวผัดกระโดดยิงไป
กินอยู่บ่
ชิมเบิ่งก่อนชิมเบิ่งก่อน
สิ่งเด้อสิ่งนี้ใส่
หมดแพงไหม
ว่า
เป็นไฟวัน10 บาท
เอาแล้วคุณเรียนใส่กันยังไง
10 บาท
มันต้องไปโซนใหญ่ดิ
เอาไปเป็นไฟ
ไม่ได้มีใครอยู่โซนนี้ได้มีแต่พอซี่คนเดียว
นี่ เปาเปามากินแล้วนี่มากิน
ไปกิน วันเจ้าน้ำไหน
น้ำเปล่า
แต่ว่านั่งกันสมิตีเลยไอ้บูมที่เอามา
30 เออ อันนี้60เลย
บางทีก็ร้อนไปนะ
พอสิ่งบ๊ายบายสวัสดีครับ พอสิ่งเติมพลังก่อนครับ
แล้วจะเทลงเหรอ